สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับช่องบัวฟองบ้านกวางอยู่นะคะ วันนี้น้องบัวฟองจะพาทัวร์ในหมู่บ้านกวาง จะพาชมในหมู่บ้านกวางนะคะ ทุกคน เราก็ถ่ายมาตั้งนานแล้วนะคะ ก็ไม่ได้พาทุกคนไปชมในหมู่บ้านกวางกันเลยนะคะ วันนี้น้องบัวฟองจะพาชมในหมู่บ้านกวางนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ไปเลยนะคะ
ถนนเข้าบ้านน้องนะ แบบ ฝนตกหนักมากเมื่อวาน แล้วก็เมื่อกี้ฝนตกหนักมากนะคะ ต้องเอาทรายมาใส่นะคะ ทาแมวมาใส่นี่คือแบบ มันหล่มมากเลย เดี๋ยวเอาทรายมาใส่
นี่นะคะ นี่จะเป็นสวนแล้วก็เป็นหนองนะคะ นี่จะเป็นสวนนะคะ ส่วนมากก็ทำสวนนะคะ ทุกคน คือแบบในหมู่บ้านกวางก็ส่วนมากจะทำสวน แล้วก็ทำเหล้านะคะ แล้วก็ค้าขายนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ถนนเข้าบ้านกวาง นี่นะคะ ส่วนนี้เขาจะเรียกว่าหนองแล้งทุกคน หนองแล้งก็คือ หนองแล้งก็คือแบบชื่อบ้านกวางอยู่แหละ แต่หนองแล้ง หนองจอนประมาณเนี้ย เขาตั้งชื่อให้แบบนี้อีกนะคะ ส่วนที่อยู่น้องก็จะเป็น เขาเรียกว่ากลางหนองนะคะ ทุกคน กลางหนอง กลางหนอง ส่วนนี้จะเป็นวันไต วันไต นี่จะเป็นหนอง ปลาพุ่ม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  อึบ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  ถนนไม่ค่อยดีเลย ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น stop ดูอยู่นะ ตอนนี้เราก็มาวันไตนะคะ เขาจะ อึ๊บ เอาปั่นจักรยานนี่คือแบบเมื่อกี้ขึ้นลอยอ่ะ คือแบบ <laughs> ต้องจอด ไม่ไหวนะคะทุกคน โอ้เน่ อะ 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 ดูสิโวทุกคน นี่จะเป็นโวก๊อก
เขาเลี้ยงวัว วัวตัวใหญ่มาก ดูดิ สี่ตัวเลยนะ โอ้ แบบบ้านกวางอะ คือแบบคนอยู่อยู่นะ แต่ละบ้านอะ แต่เขาเงียบๆ อยู่ในบ้านกันหมด <laughs> ไม่ค่อยออกบ้านเท่าไหร่ นี่เอาหญ้าแบบนี้มาอ่อยวัวนะทุกคน ตึ๊บ โอ้ ตัวใหญ่มากเลย เอาหญ้ามาอ่อยนะ เอาเฟือง เอาหญ้านะทุกคน ว่านนี้ก็จะสานกระด้งนะคะ งานฝีมือ มีว่านหนึ่งเองนะคะ 150 หลังคาเรือนนี่คือแบบทำว่านเดียวเองนะคะ มันจะมีว่านงามอีกนะคะ ทุกคน คือแบบสานกระด้งแบบเนี้ย มันจะมีว่านงามอีกนะคะ ว่านญาติพี่น้องเราแหละ <laughs> คือแบบพี่เขาก็แบบมาจากว่านงามเนาะ เมื่อก่อนน้องเคยแบบอยากจะฝึกทำนะคะ แต่ไม่เป็นอะ มันดูแบบ ก็เลยไม่ได้ฝึกนะคะ มันดูยากๆ ยังไงไม่รู้ เคยทำแล้ว นี่กลัวไม่เข้า มันจะแบบเอาไม้มาตอกๆ มันเข้าอีก อันนี้มันเข้าอยู่วะ ซ้ำตอกเต๋อ ดูสิ เขาว่าถ้าใบใหญ่ๆ แบบนี้นี่คือแบบ นี่เสร็จแล้วจะเอาขอบมันแบบนั้นมาใส่เองนะคะทุกคน ใบใหญ่ๆ นี่คือแบบใบ 2 เหงอะ ก็ประมาณ ถ้าเงินไทยก็ 40 บาทแบบนี้นะคะ ส่วนใบเล็กก็มีแบบนี้ มันจะมีแบบใหญ่ใหญ่ 3 แสนเนี่ยเนาะ มันจะมี 3 แสน นี่ กลัวไม่เข้านะทุกคน สวยงามค่ะ
เพราะมันตอกแล้วมันเข้านี่
จะทำตอกมันเข้าด้วยสิ เมื่อก่อนน้องเคยฝึกทำ <laughs> นะคะ แต่ออกมาไม่สวย ว่านงามนี่คือแบบทำทั้งหมู่บ้านเลยทุกคน วันหลังจะไปถ่ายที่ว่านงามนะ คือแบบทำทุกหมู่บ้านเหมือนมีโรงงานแบบนี้เลยอะทุกคนนะคะ เหมือนมีโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ที่ว่านงามอะ แต่ที่นี่ทำบ้านเดียวเอง ในหมู่บ้านกวาง 150 หลังคาเรือนนี่ทำบ้านเดียวเอง พี่เขาก็มาจากว่านงามแบบนี้ก็คือแบบเรียนรู้มาจากว่านงามแบบนี้ค่ะ ต้องไปส่งตามร้านถ้าเขาสั่งแบบนี้ค่ะทุกคน คือแบบใบละ 2 เหงจ๊าดนะคะ สั่งกันได้ <laughs> นะคะ ส่วนใบเล็กก็มีนะคะ พัดเข้า ดูสิ อันนี้ไม้นี่ไปเอาไม้ก่อจักจีเหรอ
เออ ไม้นี่เป็นไม้ซางค่ะไม้ปูเน่ก็น่าเจ้าน้ำรวยมาก็น่าก็เป็นไม้เขียวนี่จักอะไรนี่
ไม่เพียวไม่ซางสวัสดีอะ
ไม้ซางกาวน้ำรวยอันนี้ของมันงามๆเนาะ
เอาไม่ซางทำอะทุกคนไม่ซางเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้
จักไอ้สำในเล้านะมันนี่เหรอ
<laughs> เป็นไม้นี่แหละนะคะ
เป็นไม้เป็นตอกสมมติว่าเวียนเฮินก็ถ่ายเอาบนก็นะ
<laughs>
เฮินน้ำไหลเขียว
เป็นไม้หมดเลยคือแบบ
มันเฮ็ดตัวเหรอ
กว่าจะไล่หนึ่งไวเนาะวันหนึ่งสำไรขือไว้นี่หลายๆอัน
วันหนึ่งอ่ะสารเดียว10
อ่ะ
ปลายอยู่
โอ้วันหนึ่งนี่นะ
เออ15หวยก็เยอะประมาณนี้
วันหนึ่ง 15 หน่วยเลยนะ
เออ
อันเย่าปลาขอบมันเนาะ
ขอบมันเขาเข้าจำมันก้อนเขาเข้าจำก้อนเขาสารสารจำก็เรียว
โหทำกันช่วยกันสองคนแบบเนี้ย
เพียงเข้าวันที่เป็นซาก็เรียวเขาขอบมันนั่น
วันละ10วันละ20แบบนี้เลยนะทุกคนคือแบบได้เยอะมากอ่ะเฮ้ย วันหลังต้องมาฝึกละ <laughs> จะได้รายได้ <laughs> จะได้รายได้ ไม่มีใช้ละ <laughs> จะได้มีรายได้ นะคะคือแบบสวยงามเนาะ กระสูงในเวียงอะ
ที่จะส่งให้เวียงอ่ะส่งกับเตาเนี่ยนะเขากับตั้งมันมีสายอ่ะ
อ่า อ๋อเขาสั่งไปแม่สายด้วยทุกคน
มันสายก็เอามาตั้งมึงมามึงลาเอามือ
เมืองลาเมือง
มึงเอามือออกมุดทุกเมืองมึง
ทางเมืองยางแบบเนี้ยคือแบบเขาโอ้มันออกไปทุกเมืองเมืองเลยอะเออไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย <laughs> ต้อง
ทางปานสร้างกับข้อมือเออนี่เอามือเสีย
เออ คือแบบโอ้ เขาเอาไป แบบเหมืองตีก็เอาไปแต่งสวยๆจีกันแน่นอนเขาคือแบบมันกับพัดเขาจีอะไปแต่งร้านแบบนี้ก็มีนะ
ข้าวมาใส่หมักไม่หมักต่อไข่ประคับประคับไปมีเจ็บเป็นปลาเป็นซ้ำเขาก็ใส่เลยเสาขายประคับแยกเป็นดวงยังเชียวเนี่ย
อ๋อ จะเออ
เรามักมือซื้อเขาเฮ็ดมันเป็นผิวร้อนๆเสร็จเขาขายไม่ทันไปไหนนั่นนี่มันนี่
เออไม่ผัดข้าว ข้าวอย่างเดียวนะทุกคน คือแบบ ทำ
เจ็บเพลงมันนี่มันผิวมันนี่
เอาไปใส่ผลไม้
มัน เฮ็ดเป็นยังเชียวอ่ะ
เหรอ
เฮ็ดผิวเฮ็ดหกเพลงเจ็ดเพลงก็ขาย
ถ้าเอาอันนะ ถ้าเอาอันเขียวๆนี่แค่นั้น
เออเอาเขียวเฮ็ดเป็นเฮ็ดตรงเสียสารออกมันอยากเป็นเงี้ยนี่ มัน
อ๋อ
ได้เอาไปเตี้ยนี่เฮ็ดมันเสียงอะไร
นี่นะมันลื่นทุกคนคือแบบไม้แบบนี้มันลื่น
โอ้เฮ็ดอันนี้ก็งามๆกันเยอะเฮ็ดอันนี้อะไรเนี่ย
คือแบบถ้าเราสารทำกระด้งแบบนี้คือแบบมันจะออกมาสวยมากเลยเนาะมันคือแบบจะออกมาสีเขียวแบบนี้เนี่ย
มันนั่นหรอก เจ้าเขาเจียงเจียงไห้
มันจะสวยมากแต่ไวละ7 เหงเนาะ7,000จาดเลยนะ
ปากไม่สองปากไม่สองที่ใดหนึ่งหวยสองหวยกันนี่ก็ใส่จ้อมที่ใดมันจะมีผิวนะ
ก็เท่าร้อยกว่า
ใส่จ้อม
อ๋อมันจะแบบนี้ไงทุกคน เดี๋ยวไม่นั่นนี่จ้ะ
ไม่ก็ใส่
เออไม้แบบเนี้ยคือแบบข้างนอกมันอ่ะเขาจะเอามาแบบเออแบบเนี้ยเล้าแบบเนี้ยมันจะมีสีเขียวมัน
นาวเป็นไม่
เยอะๆแบบนี้มันจะมีแค่หนึ่งวัยสองวัยเองได้หนึ่งวัยสองวัยเองแต่มันจะแพงนะทุกคน คือแบบวัยละ7 เหง
มันเป็นไรเนี่ย
7 เหงจัด ก็เท่ากับ
ขออย่าตามก็อย่ามันสาวลงมาเนี่ย
เท่ากับเงินไทยก็
เนาะ
120 เหรอ ไม่ใช่ 140 นะคะ ดูสิ ไม้ก็สวยมาก เหลาสวยๆ เห็นไหม
ตรงใหญ่นี่เอาสองปองแล้วนะ มันไม่สองปองไปตั้งนานเลย เดี๋ยวนี้เฮ็ดเส้นน้อยก็ไม่ปองเร็ว ปองเร็วไว้ เฮ็ดเส้นน้อย
ส่วนนี้เป็นวองมันนี่เนาะ วองเนาะ แล้วค่ะ ใช่แล้วนะคะ คือแบบวันเดียวนี่คือแบบได้เยอะขนาด ได้เยอะ 20 ใบเลยนะทุกคน คือแบบก็ได้เยอะอยู่นะเนาะ ได้ 20 ใบก็ไปส่งในเมืองแบบนี้ ถ้าเขาสั่งก็แบบสั่งเท่าไหร่ก็เอาไปส่งแบบนี้นะคะ นะ คือแบบตอนนี้ก็วันละ 20 ใบนี่คือแบบเยอะสุดๆ เลยอะเนาะ ดู คิดว่าใบหนึ่งนี่กว่าตี้ไหลนี่นานอีกนะ แต่นี่ก็ไวอยู่นะ คือแบบวัน
แต่บ่มัวถึงมือ
เนาะ แบบสวยเนาะ คือแบบสีเขียวก็มีแบบเนี้ย ผสมกัน
ขาดๆ นะ มันยาวเนี่ย มัน มันเอาข้างในนะ มันเอาข้างใน มันสั่น แม่มึงเป็นคนมันงามเนี่ยแล้วนะ
นี่ฉันใส่ขอบอันนี้ นี่ใส่ขอบ ทุกคน
มันกลางหน้าเองเนี่ย นายครูก็ต้องอย่างนี้หมอเนี่ย
คือแบบช่วยกันนะทุกคน นี่จะใส่ขอบนะคะทุกคน คือแบบ ใส่ขอบกระด้ง ดูสิ ได้เยอะอยู่ไป นานๆ นี่ ส่วนอีกคนก็เหลาไม้ <laughs> ช่วยคนละไม้ละมือ นี่
ของเนี้ยไม่เก๋แดงสองห้องนี่มันสานออกสีแดง
ออกสีแดงสำงามกับเมียวเนาะ
สีแดงสำงามนะ เพราะมันเก๋ ไม่มันก็เก๋ดีนี่ ไม่เก๋
ไม้ที่แก่ <laughs> ไม้ที่แก่ก็มีทุกคน ไม้ที่แก่มันก็จะออกสีแดงแบบนี้ มันก็จะแบบ สานมามันก็สวยๆ สีแดง ออกสีแดงนั่นน่ะ
สีมาได้คันของใบของไฟเอาสีเขียว สีของ สีแดง สี
อ๋อ อันนั้นเข้าใกล้ตาเออเนาะ ถ้าตาเป็นขอบแต่ละสีแบบเนี้ยมันจะออกมาสวยมาก กะพัดเขามันก็โอเคแล้วจ้ะ
อะไรสมัย
ไปตกแต่ง
ขายกันมันนะคะ เมื่อก่อนเนี่ย หมู่ตุ้ยเขาจะมีเขาเรียกนั่น เขานั่นมาตาก็มันสมัยแดงอะ
อ่าฮะ
หนังไหม้อะ หนังไหม้ ไม่แดงนี่แดง สองหอกซองอะ ดินแดงมันร้อนใช่ไหมเนี่ย
เออ
เฮ็ดเป็นใบมันซีมเตี้ย
ไงลินแรงทุก
เออ ไงลินแรงแล้วก็
เอาลิน
แล้วก็มาใส่สีมันจนขอบจนในมันก็มันแดงจ้องออกเต้ของดีเต้นะ
เหรอ เอาไงลินแรงทุกนี่นะ มันจะดี
ไงลินแดงที่หัวร้อยน้ำฟ้าที่มันงามนั่นน่ะ
โอ้ ทุกคน เมื่อก่อนนี่คือแบบเอาดิน <laughs> ทา ดินที่แดงๆ นั่นน่ะ คือแบบ เออ สีมันจะสวยๆ ออกมาสวยๆ อะ เมื่อก่อน แต่ตอนนี้เขาไม่ทำแล้ว มันจะเป็นดิน <laughs> ไม่ทาแล้ว ตอนนี้คือแบบธรรมชาติ แบบเอาไม้แบบนี้มาสานนี่ เฮ็ดได้ตึงวันตึงวันเนาะ ลูกมาก็เฮ็ดได้เนาะ เห็นทำทั้งวันเลย เป็นอาชีพเลยเนาะ นี่จะเป็นขอบมันนะ สานไว้แบบนี้แล้วก็ไปใส่ขอบแบบนี้เนาะ หนูก็สวยอยู่ สวยมากเลย ทุกคน ตอนนี้น้องพองอยู่หน้าหมู่บ้านกวางนะคะทุกคน นี่จะเป็นถนนทางไปเมืองยางนะคะทุกคน ส่วนทางนี้นะคะ ถนนไปในเมืองนะคะทุกคน ตอนนี้น้องพองอยู่หน้าหมู่บ้านกวางนะคะ เราจะเดิน ไม่ใช่ ปั่นจักรยานไปนะคะ เข้าในหมู่บ้านกวาง คือแบบบรรยากาศดีอะ ข้างนอกก็เลยปั่นรถ ปั่นจักรยานออกมานะคะทุกคน ตอนนี้น้องพองก็จะเข้าไปใน <laughs> ร้อนอะ แมวล่มมา ทุกคน นี่จะเป็นถนนเข้าบ้าน หมู่บ้านกวางเลยทุกคน คือแบบ โหล ลูซี่ มันคุกคุกคักคักนะคะ ถนนมันก็ไม่ค่อยดีนะคะ แต่ในหมู่บ้านกวางนี่คือแบบเขาทำใหม่หมดแล้วนะคะ มันจะเป็นถนนแบบ เสือ <laughs> ปูน <laughs> นะคะ ไปดูกันค่ะ แต่ที่นี่มันไม่ดีเลย ตะวันจะตกเลยแล้ว ที่นี่จะเป็นที่อยู่พม่า เขามาอยู่ที่นี่นะคะ มาอยู่ในหมู่บ้านกวางนะคะ นี่ดูไก่ดิ ก๊าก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  ดูสิทุกคน นี่จะเป็นน้ำที่เขาต้มเหล้านะคะ มันจะไหลมาทางนี้เลยนะคะ นี่จะเป็นน้ำเล็ด น้ำเล็ดนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็น้องฟองจะไปต่อแล้วนะ นี่นะคะทุกคน ถนนแบบนี้อะ ถนนเสิร์ฟปูน <laughs> เขาทำดีหมดแล้ว พัฒนาขึ้นอะ คือแบบ มันก็มีพัฒนาขึ้นเนาะ ตอนนี้ก็ โอ้ แต่ก่อนนี่คือแบบเป็นหลุม เป็นขุม มีอะไรประมาณเนี้ย แต่ตอนนี้คือแบบพัฒนาขึ้นมากแล้วนะคะ ถนนดีหมดแล้วนะ ในหมู่บ้านกวาง
นี่นะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบหนองแล้งนะคะ เมื่อกี้เราเข้าไปดูกระด้ง ตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะคะ นี่จะเป็นหนองแล้ง ถนนมันก็ดีอยู่นิดๆ มันก็กรุกกรุกอยู่แหละ เขาสีข้าว เขาสีข้าว เสียง นี่นะคะ นี่ ทางนี้เขาก็จะขายขนมประมาณนี้ทุกคน นี่
อะไร ไลฟ์สดเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ เอาน้ำ นี่โรงงานน้ำ
โอ้ย มีคนไลฟ์สดในหมู่บ้านด้วย ดี ดี ดี
<laughs> ดี จะได้หลงรัง ที่นี่ก็จะเป็นร้านข้าวฟืนที่น้องมากินประจำทุกคน นี่ ว่านสีชมพู เฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> เห็นอยู่ก็บอกว่าว่านสีชมพู มันไม่ใช่เนาะ บ้านสีส้มนะคะทุกคน ดูสิ บ้านเนี้ยใหญ่โตมาก บ้านในฝันของน้องนะคะ แต่ไม่ใช่บ้านน้องหรอก บ้านคนอื่นนั่นเอง บ้านในฝันของน้องนะ ในหมู่บ้านกวางนะ นี่จะเป็นบ้านแบบ แบบอยู่บ้านกันอยู่อะ คือแบบมันจะเงียบๆ อยู่ในบ้านกันนะทุกคน คือแบบในหมู่บ้านน้องก็จะเป็นทำสวนหรือว่าทำต้มเหล้าแค่นี้ แล้วก็ค้าขายแค่นี้นะคะทุกคน คือแบบอยู่แต่บ้านกันอยู่นะคะ <laughs> นี่นะคะ เอ้ย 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 อึ๊บ อึ๊บ อะไรวะ ปั่นจักรยาน ทุกคน นี่จะเป็นบ้านโบราณ โบราณดินขอ บ้านดินขอ ขายข้าวซอย ข้าวฟืนข้าวซอย ร้านข้าวฟืนข้าวซอยนี่คือแบบ ร้านข้าวฟืนข้าวซอยนี่มีหลายร้านเลยนะทุกคน คือแบบมีสามสี่ร้านเลย ทางนี้จะเป็นบ้านเหนือนะคะ แต่ขอไม่ไปอันนี้ บ้านนี้ก็ใหญ่โต มีสองบ้านนะคะ อันนี้ก็ใหญ่โตมาก ส่วนบ้านอื่นๆก็จะเป็นบ้านโบราณนะคะ นี่จะเป็นหมู่บ้านน้องนะคะทุกคน นี่หนองที่แบบเมื่อก่อนคือแบบใหญ่ที่สองในฮ่านกวางเลยอะ หนองเนี้ยคือแบบใหญ่มากนะคะ น้ำก็แบบเยอะมาก ปลาก็แบบเยอะสุดๆ <laughs> นะคะ เมื่อก่อนคือแบบมีงานอันปอยนะคะ เขาจัดที่นี่นะคะ มันกว้างแบบเนี้ยค่ะ นี่ก็จะเป็นวัดบ้านกวางนั่นเอง เราก็ถึงวัดบ้านกวางนั่นเองค่ะ <laughs>
ก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน คือแบบไปทัวร์ในหมู่บ้านนะคะทุกคน คือแบบในหมู่บ้านน้องก็คือแบบใหญ่อยู่เนาะ มันก็ 150 หลังคาเรือนอะ คือแบบจะไปถ่ายทุกวันก็มันก็ <laughs> จะใช้เวลานิดหน่อยนะคะ บ้านเก่าแก่ก็มีอยู่เนาะ มันก็มีบ้าง แล้วก็บ้านแบบใหญ่โตก็มีนะคะ ตอนนี้น้องบัวฟองก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ถ้าใครที่อยากให้น้องบัวฟองไปถ่ายอะไร เกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปต่อๆไปนะคะ ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ น้องก็ขอลาไปตรงนี้เลย <laughs> นะคะ